เอาล่ะ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่ผม MysteryMidir นะครับใน Dragon Ball Legends อีกเช่นเคยนะครับผม Super 17 นะครับผมแหมต้องบอกเลยตัวนี้นะครับผมการ์ดเขียวนะครับ ถ้าใครใช้เป็นนี่โคตรโกงเลยนะครับผมการ์ดเขียวมันนะฮะทั้งล็อกได้คือล็อกเลยนะครับ มันล็อกได้เลยนะครับ คือคุณตีได้ฟรีเลยนะถ้าใช้การ์ดเขียวโดนเนี่ยนะครับผมไหนจะ unique gauge นะครับที่แบบว่า เหมือนเวจิโต้นะครับผมดอไอการันตีการ์ดต่อไปนะครับ แล้วก็ได้โควนูนะครับผม เพิ่มคีตีได้เรื่อยๆนะครับเหมือนเวจิโต้เลยนะครับ แต่เป็นสายตีไก่นะครับผมแล้วก็ draw การ์ด ultimate ได้อีกอันนึงด้วยนะครับ ด้วย special cover change นะครับผมแถม ultimate มันยังเป็น เอ โอ อี อีกนะครับอ่าเป็นตัวที่เกรียนมากนะครับผมถ้าใครเล่นเป็นนะครับสำหรับสายที่แบบว่าชอบรอเคาน์เตอร์เนี่ยน่าจะ work นะครับผม มาเรามาดูกันที่ทีมกันเลยดีกว่านะครับ อ่าทีมที่ผมจะใช้นะครับผมในเกมนี้นะครับก็จะเป็น จี ที นะครับผมก็จะมีเซนไคบูทนะครับให้ Super 17นะแล้วก็ โกคูเด็กนะครับอย่างละตัวนะฮะแล้วก็จะเป็นอ่า Android 17 นะครับมาบวก blast damage กับพลังป้องกันทั้งสองด้านนะครับมาในส่วนอของ Equipment นะครับผม ของใส่นะครับก็ Super 17 นะครับผมจะเน้นไปที่ blast damage เลยนะครับผมแบบ เดือดๆเลยนะฮะก็คือกะเอา blast damage แบบเยอะๆเลยนะครับเน้นโจมตีซะส่วนใหญ่นะครับมีเพียวด้วยนะครับ แล้วก็ปังนะครับผมผมจะเน้นไปที่โจมตีไซส์นะครับผมแล้วก็จะมี เพียวเหมือนกันนะครับผมเพียวไซส์กับ blast นะครับแล้วก็เป็นเพียวป้องกันเหมือนกันนะครับก็ปังมันแทงได้นิดหน่อยนะครับผมอืมก็เอามากันนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นโกคูเด็กนะครับอันนี้ผมจะบิวไปในทางแบบ ป้องกันเลยนะครับก็คือเน้นถึกเลยนะฮะก็จะมีเพียว ป้องกันนะครับแล้วก็เพียว attack นะครับทั้งสองอย่างเลยนะครับผมอ่ะกดผิด <laughs> แล้วก็ strike damage นิดหน่อยนะครับแล้วก็อันนี้นะครับผมของนี่นะครับของของของมันเลยของ จี ที นะครับ อ่ามี strike damage ป้องกันสองด้านนะครับแล้วก็รีเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่ามันมีเด้งเลือดอยู่นะฮะ ก็ แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูใน พี วี พี กันเลยดีกว่า let's go โอฮังบีดโอ้โหเจ้า มาดิ มาเลยอ่ะใจเย็นน่ะใจเย็นน่ะ อืมใจเย็นน่ะ โอเค มาครับ Let's go เขียว เอ้ยไม่ใช่เขียวมันคือฟ้า <laughs> โปะโปะโปะอืมโอเคสวยครับ บาสเปล่า สวยได้ท้ายด้วย Let's go <laughs> บาย ตัดไอ้นี่มันทิ้ง โอ้สวยโหมันตีเลยเว้ย นก ขอเก็บหน่อยโกฮังบีด อุ้ยเจ็บอ่ะเนี่ย ไม่อะ จัดมาดิ เออนั่นแหละ เออนั่นแหละได้เลือดเพิ่มแล้ว <laughs> เวลาแล้วอันตีมาดิไม่มีอันตีเหรอ โอ้ไม่อันตีไว้มันเก็บอันตีไว้ อือหือสวย ผมว่าน่าจะยังไม่เสียนูหรอกเนาะ น่าจะถึกอยู่นะครับผมบิวมาโคตรถึกเลย สวยมาตีเลย อีกเซ ลบ ลบ โอ้ตีเลยว่ะ จัดมา นบ อืมตี สวย มาดิ Let's go ว่าไง โดนดิยังวันนี้ อ๋อ โชคดีไปนะเองอ่ะ ไหนลองแท็บมาดิ แท็บไม่ชื่นใจอีกรอบดิ โอ้ย อ่าสวยนั่นแหละ <laughs> เองทำอะไรของเอง <laughs> รับไป เออปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้ยสวย เราเปลี่ยนตัวทันปะวะ ถ้ามันเขียวอ่ะนะเราจะเปลี่ยนตัวทันครับ อ๋อไม่เว้ย ผมมีนูอยู่ครับ ไม่ต้องห่วง โอเค เอนดูรา <laughs> แย่ละเอนดูราผมแตกไปแล้วด้วย โอเคปังลาก่อนว่ะ เอือ อ้าวเลือดมา สวย ไป ว่าไงครับ รับไปเลย เจ็บๆเลยครับ บาสแบบนี้ หลบ หลบ เมน ทำไร หลบอีกรอบนึง หลบอีก เรียบร้อย
地獄に落ちろ、電撃地獄だな。この程度とは興ざめだ。
อืมเวจิโต้บลู let's go อ่ะ เอ้าทำอะไรครับ พี่ทำอะไรครับ มาถึงพี่ก็เอาเลยเหรอใจเย็น ไซโยเคน รับไป อืม เขียว หลบปะ อ้าว สวย drop เฉย แต่งั้นก็สวยอยู่ เรียบร้อยดี บอกเลย เจ็บๆเลยครับ ไป หลบ สวัสดีครับ แพ็กเกจเต็มด้วยบอกเลย เฮ้ย ไม่ตาย ไม่ <laughs> เอา เปลี่ยนตัวเฉย เรียบร้อยดี <laughs> เมื่อกี้ผมพลาดนะเว้ย โอ้โอเคครับ กลายเป็นคุ้มเฉยเลยวะครับ แม่งเปลี่ยนตัวมาโดน เรียบร้อยเลย เปลี่ยนตัว หลบ เดี๋ยวก่อน เขียว โอเค ใจเย็นฮะ หลบ โอเค ตายซะ อืม อ้าว แม่งไม่ตาย อ๋อ มันเพิ่งเสียเสีย first life ไปนี่หว่า อ๋อ ตายเนี่ย แต่ถ้าตายก็ตายครับ ผมปล่อยตายเลย ถ้ามัน ultimate นะ เหมือนแม่งจะไม่ ultimate ว่ะ ไม่อะ เองทำอะไร พอเถอะ
おじいちゃん変わってた。
อืม สวย มาเรียบร้อย ลาก่อนว่ะโกคูบาดาคุง Let's go ว่าไง หายไปเลย เมนไลท์ นี่เมนก็มีนี่ Let's go
この程度とは興ざめだ。
อืม มา อืม เจ้า UL ยู ไอ มาก่อนไหมวะ แต่ผมว่า นี่ดีกว่า
安心しろ。
มาโลด
してやる。
อยากบานไหมล่ะ เอ้า แล้วทำไมพี่ไม่ตีล่ะครับ <laughs> โอ้ มันมีไอ้เนี่ย หลบ จะ ไม่อะ เขียวมา รอเขียวอันนึงก่อนนะครับ แล้วก็แท็บ โง่ๆ หลบ หลบ แท็บ อ๋อ มาชิงแท็บก่อนวะ ตีแม่ม <laughs> มันทำไมไม่หลบ <laughs> ลูกพี่ทำไมไม่หลบครับ อ่ะ อดนูไป โอเค เรามีเกียรติหลบพอดี สวย มา นึกว่าจะไม่หลบซะแล้วสิ จัดไปครับ หนำๆเลยจังหวะนี้ โอ้โห ใสดิ อืม ฟ้าแม่มเลย <laughs> มันเขียวทำไมฮะ ยิง ปิ้วปิ้วปิ้ว โอ้โห แล้วเมื่อกี้แบบ stack damage ไว้แบบ เต็มสูบ บาสเปล่า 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 อยากบาสเปล่า จัดมาดิหนุ่ม แล้วเองก็ตายซะ <laughs> โคตรเกรียน มันทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โอ้ ใจเย็น มาเรามาดูว่าจะ tank damage ได้สักเท่าไหร่วะ โอ้ย โอ้ มันมีใช้ โอ้ ชิบหายแล้ว ตายแน่ๆ <laughs> แย่แล้ว อือหือถึกอยู่ แท็บโอเคสวยหลบ พุ่งไปต่อยอ๋อไม่ทันแฮะ แย่แล้วแบบนี้ พุ่งอ่ะโอ้แย่ drop ด้วย ไม่ drop แต่รอดอยู่ อือหือเกรดไม่เต็มแท็บ เซหลบ หลบสวย จัดไปครับ นั่นแหละสวัสดี ว่าไง อืมเรียบร้อยครับเมนเลย มึงตาย <laughs> มึงตาย โอ้แหลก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 ดูแหลกแหลกแม่งออกเลย <laughs> แม่งออก มันออกไปแล้ว <laughs> เองยังไม่ตายรีบออกไปทำไมแล้วโถ่เอ้ยมันออกไปแล้วน่ะเดี๋ยวมันเป็นบอทแล้วครับ แม่งไม่ออกว่ะแต่แม่งก็ไม่ไม่ไม่อะไรเลย ยืนนิ่งเลย
バカどもが。
อืมสี่ที มันเลยใจเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นหนาเข้าใจไหม แบบนี้ก็โดนดิครับ อืม อ๋อมันอิมมิวเนี่ยว่า ก็เลยไม่เข้าไงแต่ไม่เป็นไร นี่ดูความแรงนี้ มันจะคอมโบใส่นายต่อไปเรื่อยๆนั่นแหละ พอละ พูดเล่น <laughs> Let's go อะไร ไม่เปลี่ยนตัวเหรอ ครับ ไทโยเคน มาครับ <laughs> Let's go สวัสดี เอาไป อือหือโบะ ปิ้วปิ้วปิ้ว ไม่อะ เขียว โอเคครับฟ้าไปเลยจังหวะนี้ รับไป <laughs> อยู่ไร โอ้โคตรแรงอย่าแลกอย่าแลก โอ้โอ้โอ้ อย่าแลกตีโอ้สวย จัดมา มันตีเราแรงอยู่เนี่ย แรงมากด้วย เออ ตายเลยเออ ไม่เป็นไรเราได้เลือดเพิ่มนะครับ สวยเด้ จัดมาเด้ <laughs> รับไป <laughs> การเขียวมันโคตรโกงอ่ะถ้าเราใช้โดนนะครับ เฮ้ยใจเย็นไอ้แม่มโอ้ชิตแย่แล้วแบบนี้ อือหือมันมี ultimate แล้ววะเราไม่เลือดครึ่งหลอดอะไม่มี ultimate หรอกมั้ง อ้าวจัดมาดิไม่ตายอยู่แล้ว สวย คำไม่ทำไม่ฮ่า ตี ล็อก ตี โอ้ ตีโอ้โหกำเลยว่ะโดนอยู่ดีอะเนี่ย อ้าวกำไม่น่าเปลี่ยนตัว โอเค เอาชิบหาย อ่าได้อยู่วะ <laughs> มันไม่ยอมตีมันรอ รัดไปจบๆเอาเอนดูรานมันออกไป สวยครับ ตอนนี้มันจะได้ไม่ต้องห้าวเพราะว่ามันยังมีเอนดูรานอยู่ <laughs> เมนเลย เอ้ยหลบดิ จัดไป อ่า Crush Bomber มีเขียวอยู่น้องเอาเขียวดิจังหวะนี้ อิ่มอิ่มเลยจ้า ขอบคุณมากครับมานี่ <laughs> สวย จัดไว้ แท็บ โอ้ไม่โดนว่ะแย่ละ เออ แต่มันไม่มีอัลติเมทแล้ว นั่นคือปัญหา อ้า ไม่ ผมเสียดูร้านไปแล้วด้วย อย่าลาก่อนโกคูคิด หลบ ตี ไปสวย เกมมันไม่มีเกมหลบแล้วนะ มา ได้เวลาตายของเองแล้ววะลาก่อน
バカどもが。